วันหยุดพักร้อนของนักสืบเจมส์ต้องจบลงอย่างกระทันหันเมื่อพบแขกโรงแรมที่เป็นเศรษฐีพันล้านนอนหมดสติอยู่ ในมือถือแก้วใบหนึ่ง มีคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ และมีแม่บ้านสามคนตกเป็นผู้ต้องสงสัย แม็กกี้สวมถุงมือยาง เอ็ดดี้ถือผ้าที่เอาไปซักรีด และจีจี้ถือไม้กวาด เอาละใครเป็นคนทำลองสังเกตดูดีๆ ผ้าที่ต้องเอาไปซักรีดของเอ็ดดี้มีผ้าปูที่นอนสีขาวที่เป็นคราบ ซึ่งน่าจะเกิดจากน้ำส้มที่แขกดื่มก่อนจะหมดสติ เขาคงใส่ยาพิษไว้ในเครื่องดื่มของเหยื่อ เจมมุ่งหน้าไปที่สระว่ายน้ำเพื่อพักผ่อน แต่เมื่อไปถึงที่นั่นเขาก็ตกใจมาก ชายคนหนึ่งกำลังจมน้ำ และนักสืบแน่ใจว่ามีคนพยายามจะฆ่าเขา คุณนึกออกไหมว่าเกิดอะไรขึ้นลองดูสิ่งของที่ถูกทิ้งไว้ใกล้สระว่ายน้ำดีๆสิ ตรงนี้มีรองเท้าอยู่ข้างเดียว แต่อีกข้างอยู่ไหน นั่นแสดงว่าชายคนนี้ถูกผลักลงสระเร็วมาก และคนที่ทำอย่างนั้นคงรู้ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นตอนนี้มีแขกมาขอความช่วยเหลือจากเจมส์โดยบอกว่ากระเป๋าสตางค์ของเธอถูกขโมยไป นักสืบจึงขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในสองสถานที่สุดท้ายที่เธอไปเยี่ยมชม เพื่อหาว่าผู้ต้องสงสัยคือใคร ทันใดนั้นนักสืบก็บอกว่าเธอพักผ่อนได้อย่างสบายใจ แต่ทำไมล่ะจากภาพนี้เราจะเห็นว่ากระเป๋าสตางค์ของเธออยู่ใต้โต๊ะในร้านอาหาร เธอน่าจะลุกขึ้นมาแล้วทำกระเป๋าสตางค์หล่น หวังว่าพนักงานเสิร์ฟจะเก็บกระเป๋าสตางค์ไว้ให้เธอนะวันหยุดสิ้นสุดลงแล้ว และถึงเวลาที่นักสืบต้องออกไปทำงาน ผู้หญิงที่ทำงานในล็อบบี้ถามว่าหมายเลขห้องของคุณคืออะไรคะ เจมส์ตัดสินใจทดสอบทักษะการสืบสวนของเขาด้วยการตั้งปริศนา เขาบอกว่าหมายเลขห้องของเขาเป็นสองหลัก โดยผลรวมของหลักคือสิบสอง ความแตกต่างระหว่างสองหลักคือหก และหลักที่มากกว่าจะมาก่อนหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอจึงตอบว่า เก้าสิบสาม ทำได้ดีมาก เจมส์ลงเครื่องที่สนามบิน และก็ถึงเวลาตรวจสอบความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ขอให้เขาหยิบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และของเหลวออกจากกระเป๋า เขาหยิบกระเป๋าของใช้จุกจิกและแล็ปท็อปออกมา แต่เมื่อถึงคราวที่เขาต้องตรวจเอ็กซเรย์ กระเป๋าเดินทางของเขาก็ยังถูกทำเครื่องหมายไว้ เพราะเหตุใดกัน จำได้ไหมว่าพวกเขาขอให้เขาเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดออกไป แต่ดูสิ ยังมี iPad อยู่ในนั้น เมื่อเจมไปถึงที่หมายก็ได้ยินชายน่าสงสัยคุยโทรศัพท์ ชายคนนั้นบอกว่าเขามีเพชรที่ถูกขโมยมาในกระเป๋าชาแนล นักสืบรีบไปที่จุดรับกระเป๋าเพื่อส่งมอบของให้กับตำรวจ แต่มีกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่สี่ใบวางอยู่ที่นั่น มีเพียงใบเดียวเท่านั้นที่เป็นของชาแนล คุณเดาได้ไหมว่าเป็นใบไหน คำใบ้มีอยู่ว่าให้มองหาตัวอักษรตัวแรกของชื่อแบรนด์ ใช่แล้วกระเป๋าหมายเลขสามมีโลโก้ชาแนลของจริง ในที่สุดเจมส์ก็ถึงบ้านแล้ว และเพื่อนบ้านของเขากำลังวิตกกังวลมาก เธอบอกว่าเธอเพิ่งกลับมาจากทริปทำงาน และสามีของเธอก็หายตัวไป ไม่มีสัญญาณของการบุกรุก แต่ที่ระเบียงมีโต๊ะที่มีแก้วน้ำที่เหลือแค่ครึ่งเดียวสองใบ เธออยู่กับเพื่อน และคนสวนกำลังจะจากไป ตำรวจคิดว่าอย่างน้อยหนึ่งในนั้นอาจเกี่ยวข้อง แต่เป็นใครล่ะ มาดูกัน แก้วใบหนึ่งเป็นของเธอแน่นอน เพราะเธอทาลิปสติกสีแดง มีแก้วใบที่สองที่หมายความว่าเธออยู่กับใครบางคนก่อนที่จะบอกเจมว่าสามีของเธอไม่อยู่ คนสวนจึงรอดตัวไป เพราะเสื้อผ้าสกปรกของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาแค่ทำงานอยู่ นั่นจึงทำให้เหลือเพื่อนของเธอ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนรักของเธอ และพวกเขาวางแผนที่จะกำจัดสามีของเธอ การปล้นร้านขายเครื่องประดับทำให้ทั้งเมืองสั่นสะเทือน ตำรวจจับชายสองคนหน้าร้านได้ ทั้งสองคนสะพายเป้ และแต่ละคนบอกว่าแค่เดินผ่านมา เจมส์ต้องการความช่วยเหลือจากคุณเพื่อหาว่าใครคือหัวขโมยตัวจริง ชายคนนี้อาจดูเหมือนนักธุรกิจ แต่เขาเป็นโจรตัวจริง ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นเครื่องประดับที่ถูกขโมยมาแอบซ่อนอยู่หลังรอยฉีกขาดเล็กๆในกระเป๋าเป้ของเขา ขณะนี้เจ้าของแกลเลอรี่ศิลปะขอความช่วยเหลือจากเจมส์ เขาเชื่อว่าพนักงานคนหนึ่งของเขาได้สับเปลี่ยนภาพวาดอันล้ำค่าที่สุดของเขากับภาพวาดปลอม เขาแสดงภาพงานศิลปะจริงให้เจมส์ดู คุณเห็นความแตกต่างสามประการระหว่างภาพวาดปลอมกับภาพวาดจริงได้หรือไม่ นั่นไง งานดีจริงๆ ในร้านขายของเก่าที่เงียบสงบ เข็มกลัดมรกตหายากหายไป มีเพียงหญิงชรากับหญิงสาวเท่านั้นที่อยู่ที่นั่นในเวลานั้น นักสืบเจมส์เชื่อว่าหนึ่งในนั้นเป็นโจร แต่ใครล่ะ ลองมองดูใบหน้าของพวกเขาอย่างใกล้ชิดเพื่อค้นหาคำตอบ ปรากฏว่าหญิงชราคนนั้นเป็นโจรที่ปลอมตัวมา โดยสวมหน้ากากที่ดูสมจริงมาก แต่เข็บที่คอของเธอเผยให้เห็นตัวตนของเธอ และผ้าพันคอก็พันไว้เพื่อกำจัดความน่าสงสัย เจมมุ่งหน้าไปที่คณะละครสัตว์เพื่อผ่อนคลาย แต่จู่ๆนักมายากลก็หยุดการแสดง นาฬิกาพกทองคำหายากของเขาหายไปจากห้องแต่งตัว เจมตรวจสอบห้องแต่ไม่พบจุดที่ชัดเจนที่อาจซ่อนนาฬิกาได้ คุณช่วยหาได้ไหมว่านาฬิกาที่หายไปอยู่ที่ไหน แม้จะมองเห็นเพียงปลายของนาฬิกา แต่นาฬิกากลับถูกซุกไว้ในหมวกของนักมายากล ปรากฏว่ามันไม่ใช่อาชญากรรมแต่อย่างใด เขาแค่เป็นคนขี้ลืมเท่านั้น แต่สิ่งต่างๆในคณะละครสัตว์นี้กลับน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ตัวตลกถูกพบในสภาพไร้ชีวิตในห้องแต่งตัว และมีโน้ตวางอยู่บนโต๊ะของเขาซึ่งเขียนว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันให้มองหาจุดๆๆจากนั้นเขาก็ได้ระบุคำต่างๆที่ดูสุ่มๆ เจมรู้ว่าข้อความนั้นถูกเข้ารหัสและคำในบรรทัดขี้นั้นเป็นเพียงคำเสริมเท่านั้น คุณนึกออกไหมว่านักสืบควรตามหาใคร เขาขีดฆ่าคำว่านักเล่นกล แทรมโพลีน และนักกายกรรมออกไป จะเหลือเพียงผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง นั่นคือช่างแต่งหน้า นักสืบได้รับเชิญไปงานกาล่าสุดหรูนี้ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งโคมระย้าขนาดใหญ่หล่นลงมาและตกลงบนพื้น โชคดีที่ไม่มีใครยืนอยู่ใต้โคมระย้า แต่เจมมีความรู้สึกว่าอาจมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังโคมระย้านี้ คุณเดาได้ไหมว่าใคร สายไฟถูกตัดจากด้านบน แม้ว่าชั้นสองจะเต็มไปด้วยผู้คน แต่มีเพียงชายคนหนึ่งที่พยายามวิ่งหนี ดูสิ คุณจะเห็นขาของเขาพยายามแอบผ่านทางออกฉุกเฉิน เจมส์เดินเข้าไปในบ้านของเขาและพบปริศนาเขียนอยู่บนกำแพงของเขา ยิ่งคุณมีชั้นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมองเห็นน้อยลงเท่านั้น ฉันคืออะไร คุณรู้คำตอบไหม คำตอบคือความมืด เจมส์พูด แต่ทันทีที่นักสืบพูดออกมา ไฟของเขาก็ดับลงทันที ตอนนี้ห้องนั่งเล่นของเจมส์มืดมาก และเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณเพื่อเปิดไฟ แต่มีเพียงโคมไฟดวงเดียวเท่านั้นที่ใช้งานได้ คุณรู้ไหมว่าโคมไฟดวงไหน สายไฟของหลอดไฟหมายเลขสองพันกันยุ่งเหยิง สายไฟอาจขาด หลอดไฟหมายเลขสามขาด หลอดไฟหมายเลขสี่สวิตช์เปิดอยู่ แต่ไฟยังคงดับ ซึ่งหมายความว่าหลอดไฟไม่ทำงาน หลอดไฟหมายเลขหนึ่งเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง นักสืบรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อหาว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และพบว่าภรรยาของเขาถูกล่ามโซ่ไว้กับเก้าอี้บนชั้นสอง เพื่อปลดปล่อยเธอ เขาต้องไขรหัสสามหลักจากแม่กุญแจ มีเบาะแสเหลือให้เขาคือ ตัวเลขสามตัวนั้นหมายถึงสายลับคนโปรดของคุณ ชื่อสายลับของเขาคือเจมส์ เพราะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครชื่อดังในภาพยนตร์อย่างเจมส์บอนด์ และรหัสลับอันโด่งดังของบอนด์คืออะไร ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นแหละเลขสามหลักที่เรากำลังมองหาอยู่ ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว ภรรยาของเจมส์ชี้ไปที่โต๊ะ บอกว่าอาหารเย็นเสร็จแล้ว เธอดูประหม่า ดังนั้นนักสืบจึงรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ นี่คงเป็นฝีมือของผู้ต้องสงสัยในบ้านของเขา มีจานอยู่สี่ใบบนโต๊ะ แต่มีเพียงใบเดียวเท่านั้นที่ปลอดภัยที่จะกินได้ โปรดจำไว้ว่าเจมส์แพ้อาหารทะเลอย่างรุนแรง จานที่สามดูเหมือนหอมทอด แต่จริงๆแล้วคือปลาหมึกทอด เจมส์เลยต้องเลี่ยงจานนั้น ทางเลือกเดียวที่ปลอดภัยคือจานที่สี่ หลังจากใช้กลอุบายอีก สองสาม อย่าง ผู้ต้องสงสัยก็ยอมแพ้และวิ่งหนีออกไปที่ประตู ในที่สุดนักสืบก็สามารถใช้เวลาผ่อนคลายกับภรรยาของเขาได้อย่างสงบสุขสักที